ตอนนี้ก็อยู่เมืองคันคากิครับ อิลลินอยส์ห่างจากชิคาโกประมาณ ห้าสิบ ไมล์หรือประมาณ แปดสิบ โลครับ ตอนนี้เอาแท้งมาล้างครับผม ที่นี่ก็เป็นที่ล้างแท้งโดยเฉพาะเลยครับผม ข้างในนะ ล้างเป็นพวกเอ่อ เนี่ย ตู้แท้งอย่างนี้นะครับ นี่ผมก็เพิ่งมาถึงปกติที่เนี่ยรอนานมากทุกคนผมไม่ค่อยอยากมาเลย แต่รอบนี้ไวครับ เขาบอกว่าอีกประมาณ สิบ นาทีให้โผล่ไปข้างหลังเลย เอาเข้าเข้าไปรอ ก็คงได้คิวเลยครับ จริงๆล้างไม่นานครับ ปัญหาคือรอคิว บริษัทนี้ที่ล้างนี่น่าจะมีสัญญาอยู่อะเพราะผมเห็นตู้ยี่ห้อนี้ บริษัทนี้เยอะมากเลย เหมือนกับเขาแบบ เอามาจอดไว้แล้วก็ล้างล้างล้างวนอะไรอย่างเงี้ย บางทีเรามาเราก็ต้องคอยมาแทรกคิว รอบที่แล้วผมมารอบแรกรอหกชั่วโมง รอบสองผมรอสี่ชั่วโมงครับ เพื่อที่จะล้างตู้ เมื่อกี้นี่ผมเพิ่งขึ้นไปหลังตู้นะไปเปิดฝาเช็คดูครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยถังมันเปียกแล้วมันลงของติดติดขัดขัด บางทีผมก็กลัวนะ คือเข็มมันมองไม่รู้เรื่องแล้ว แต่บางทีมันเหลือเป็นร้อยสองร้อยโลในเข็มไม่ขยับแล้วบางที เมื่อกี้ขึ้นไปเปิดดูไม่ชัวร์ว่าไม่มีของเหลือนะครับ เพราะถ้ามีของเหลือบางทีเราต้องเข้าไปถามเขานะว่า เอ่อ บางที่บางทีเขาจะมีให้ทิ้งนะครับ เป็นลานให้เราไปปล่อยดัมของลงข้างล่างนะครับ ผมก็เลยไปเช็คก่อนก่อนที่จะเอารถเข้าไปข้างใน เพราะว่าของบางทีมันเยอะมันจะไปอุดตามท่อเขานะ เราก็ต้องไปปล่อยทิ้งก่อน เดี๋ยวล้างตู้เสร็จนี้นี่ผมอ้อมมาเลยนะทุกคนต้องอ้อมลงมานะ เป็นร้อยโลอะครับ เพื่อที่จะมาล้าง เพราะว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีที่ล้างครับ ไอ้พวกแท้งอะนะ ถ้าเป็นล้างเป็นตู้แห้งตู้เย็นมันหาง่ายอยู่ แต่ว่า แท้งนี่บางทีมันมีเป็นเฉพาะที่ๆครับ มันจะหายาก มันก็หาไม่ยากหรอก แต่บางทีมันห่างกัน ห่างกันเป็นทีร้อยโล คนไทยก็อาจจะดูเยอะนะครับ แต่ที่นี่ด้วยประเทศมันใหญ่อะ พูดคำว่าร้อยนี่มัน เศษเสี้ยวครับ มันเป็นปกติ ผมวิ่งอ้อมลงมาเนี่ยมาล้าง แล้วก็ จะต้องเป่าแห้งแล้วก็ล็อกรหัสเซียวนะ ล้างเป็น food grade เพราะว่าที่หน้าเนี่ยเข้มครับ อยู่ในชิคาโกเลย ติดท่าเรือ ผมจะเอาตู้นี้ไปทิ้งไว้เขา แล้วก็ผมไปเอาตู้ที่ว่าบริษัทเขามีตู้คาไว้ที่นั่นแล้วที่หนึ่งคือเขาโหลดทิ้งไว้แล้วครับ คิดว่าน่าจะเสร็จนะ ไปถึงผมก็อาจจะเอาตู้นี้ทิ้งแล้วก็ ทิ้งไว้ที่ลานจอดแล้วก็ เอาไว้โหลดโหลดหน้าอะไรเงี้ย เราก็ไปเอาตู้ที่โหลดไว้แล้วออกมาครับ แล้วก็จะขับกลับบ้านประมาณ แปดร้อยกว่าโล เขามาเอาออกแล้ว ฮ่าฮ่า โอ้ย ครั้งแรกเลยทุกคนเอ้ย ถ้าไม่งั้นผมก็ต้องเสียชั่วโมงอะมานั่งรออย่างเงี้ย ข้างในมีที่อาบน้ำอาบน้ำด้วย เดี๋ยวผมจะเข้าไปอาบน้ำอาบท่า เพราะว่าเผื่อ ในชิคาโกมันยังโหลดไม่เสร็จเผื่อเราต้องนอนนู่นอะไรเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องพะวงเรื่องอาบน้ำ อากาศตอนนี้ข้างนอกประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ก็เป็นถัง พวกน้ำมันคราบมัน ของทิ้งของเหลือ พวกที่ล้างแท้งพนงพนักงานอะไรอย่างงี้เขาก็ชำนาญนะ บางทีผมยืนดูเขาอะไรเงี้ย ทุกประเภทเลยแท้งเขาจะต้องรู้ระบบวาล์วรู้ระบบทำงานของถังของแท้งด้วยนะ บางทีเขาเปิดเขาอะไรเขาคล่องมากเลย แต่ว่าบางคนอ่ะรู้วิธีแต่ตอนล้างนะ อย่างแท้งผมเนี่ยไอ้ถังผมเนี่ย ผมเห็นบางคนเงี้ยเปิดฟึบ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 ตอนขับแรกๆว่าทำไมมันเก่งจังวะ แต่ว่าถ้าให้เขามาลงของเขาก็ลงไม่เป็นนะครับ เขาก็เหมือนกับว่าฝึกมาเฉพาะแบบเนี้ยไล่วาล์วรู้จักไล่ลมอะไรเงี้ย ไล่เอาน้ำออก ท่อไหนท่อไหนอะไรเงี้ย ข้างในก็จะมีเป็นระบบฮีเตอร์นะครับ เสียบบนฝาข้างบนเวลาหน้าหนาวกรณีหน้าหนาวอะไรเงี้ยครับ ก็จะปิดกระดาษลงข้างในก็จะมีฮีเตอร์ เป่าเข้าไปในแท้ง ให้มันเป็นไอร้อนนะครับ แล้วก็ให้มันแห้ง โชคดีมากเลยได้เข้า ข้างในนี่จะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนฝาคลุมลงไปนะครับ แล้วเขาจะอัดแรงดันแรงมากนะ ยืนฟังข้างนอกอ่ะได้ยินเสียงน้ำฉีดอ่ะ มันจะเป็นเหมือนหัวฉีดแรงดันสูงอ่ะ แล้วอัดเข้าไปในถังด้วยอุณหภูมิแบบร้อนมากครับ เดี๋ยวผมต้องไปบอกเขาก่อนว่าให้ล้างท่อไหน เพราะว่าที่รับของที่นี่เข้มครับ เราจะต้องเป่าให้แห้งทุกอย่างแล้วก็ล็อกรหัสอย่างนี้ให้เขานะ ประมาณเกือบสามสิบจุดนะ ท่อเลสนี่หนักมากครับ ท่อสแตนเลส ท่อเลสนี่ผมไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าก็ต้องล้างนะ เพราะอย่างที่บอกว่าที่นี่เข้มฮะ ล้างให้หมด ล็อกรหัสเป่าแห้ง เครื่องทำหมดครับ คนไม่ค่อยได้จับหรอก เขาจะมีเอ่อ เหมือนปล่อยรีโมทลงมาเป็นในบ้องเหล็กนั่นน่ะ กลมๆอ่ะ มันจะอุดลงลงไปอุดฝาถังเลย แล้วก็ เหมือนกับอัดแรงดันไว้ในนั้นเลยอ่ะ แล้วหัวมันก็จะกระจายน้ำขึ้นลงขึ้นลง ฉีด แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมาอัดเข้าตรงนี้ เอาน้ำอัดเข้าไปในท่อ ต้องมั่นใจว่าของเก่าไม่มีนะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาจะตรวจเข้มมากตอนไปรับโหลด แล้วก็ต้องแห้งสนิทด้วยครับ เพราะว่าโหลดหน้าเนี่ย มันเป็นเอ่อเป็นแป้งแต่ผมไม่รู้ว่าแป้งอะไรนะ คล้ายๆเหมือนแป้งข้าวโพดอะไรเงี้ยขาวๆปุยๆ จะต้องถังต้องแห้งสนิทครับห้ามมีน้ำ ตามซอกตามอะไรไม่ได้ไม่งั้นมันติดกันเป็นก้อน แต่ว่าเวลาเขาเป่านี่แห้งนะครับ เราเป่าเองนี่ก็แห้งเหมือนกัน ใช้ปั๊มลมเราเนี้ย เป่าไล่ทุกท่อไล่ออก ตรงไอ้ตัว สั่นของเราก็ไล่ออกก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ไล่จากข้างบนลงน้ำแล้วก็อัดแรงดันแล้วก็ผลักน้ำออกแรงๆข้างหลัง แต่ว่าฮีทเขาก็ดีเนี่ย ใส่ไปปุ๊บ เขาก็ไล่เสียบ มันก็เป่าออกแห้งเหมือนกันครับ นี่ดูมีรถโชว์บริษัทที่เห็นนี่เห็นจริงๆนะมีจริงๆนะ ดูดิ อันนี้เป็นฝั่งตู้คอนเทนเนอร์ ไหนว่าผมเคยเห็นบริษัทเก่าที่ผมเคยทำอยู่ด้วย ตอนวิ่งตู้เย็นนี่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  ข้างในก็จะมีน้ำยามีหมวกครับขายเป็นของที่ล้างรถยี่ห้อของที่ล้างรถ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ สะอาดอยู่นะ ห้องอาบน้ำให้คนขับใครจะเข้ามาอาบน้ำใช้บริการก็ได้ เออว่าแล้ว ดูก่อนยังไม่กด จี พี เอส เลยว่าเราจะต้องไปอีกกี่ไมล์ไปที่เออ ไปเข้าไปในชิคาโกเลยครับไปในโซนเมืองเล็กๆเลย เข้าไปถ้าไม่ไม่ถ้าเข้าเส้นทางประจำเราก็รู้อยู่ถ้าไปเส้นทางอื่นบางทีชิคาโกนี่สะพานต่ำเยอะครับ มีทุกแยกเลยบางทีอ่ะ สะพานต่ำแล้วก็ปัญหา
Please drive to highlighted route.
ปัญหาคือแต่ละตู้ที่ผมลากบางทีความสูงไม่เท่ากันครับความสูงเนี่ยเปลี่ยนอยู่เรื่อยเส้นทางที่จะวิ่งในชิคาโกมันจะแบบแบบ บางทีก็แบบกระชั้นชิดเลยนะแบบว่าสูงกว่ารถนิดเดียวเองนะสะพานอ่ะ ผมเคยหลงเข้าไปทีนึงคือเข้ามาจากทางเหนือผมไม่เคยเข้าไง เข้าไปตอนนี้โอ้โหไปเจอแยกแยกอย่างเงี้ย ขวาก็สะพานไปข้างหน้าก็สะพานซ้ายก็สะพานตอนนี้ก็ต้องมานั่งดูว่าสะพานไหนสูงสุดผมไปสะพานนั้นอ่ะ คือเสียวมากครับเข้าชิคาโกแต่ว่าอันนี้ผมไปแล้วผมรู้แล้วผมเข้าข้างใต้มัน เข้าที่เดิมทางเดิมมันก็โอเคอยู่ครับ แถวนั้นตรงเอ่อ ในนี้ เอ่อมันมีร้านอาหารเม็กซิกันขายด้วยเดี๋ยวผมว่าจะ ถ้าโหลดยังไม่เสร็จนะก็จะไปกิน เดินไปกินอะไรเงี้ย โหลดนี้จริงๆอ่ะวันนี้เพิ่งวันศุกร์ใช่ไหมครับจริงๆอ่ะส่งวันจันทร์ผมแค่เอาไปอ่ะ ทิ้งไว้ที่ลานบริษัท จริงๆมันจากเอ่อที่เอ่อ รับของนะครับไปทิ้งไว้ที่ลานบริษัทอ่ะจริงๆมันประมาณเจ็ดร้อยกว่าไมล์ราคาที่เขาไมล์ที่เขาจ่ายนะเจ็ดร้อยกว่าไมล์มันจะตกประมาณเท่าไหร่อ่ะเกือบเกือบพันสองครับ แต่ว่าตอนเนี้ยผมต้องอ้อมเข้าบ้านหน่อยนึงใช่ไหมเพราะว่าผมจะต้องถึงบ้านพรุ่งนี้มาเย็น ผมจะอ้อมเข้าบ้านจากเนี้ยไปบ้านอ่ะประมาณห้าร้อยแล้วจากบ้านไปนู่นอีกประมาณสามร้อยก็เป็นแปดร้อยไมล์ก็ เพิ่มมาแค่ประมาณร้อยกว่าโลครับ ไม่เป็นไร เรื่องปกติ เพราะว่าถ้าเราไปก่อนเราก็ต้องไปจอดรออยู่ดีอ่ะเสาร์อาทิตย์ทำอะไรไม่ได้ อ้อมเข้าบ้านครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอตัวไปอาบน้ำอาบท่าก่อนเออ ที่นี่เท่าที่ผมเคยล้าง ราคามันรู้สึกมันจะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าเหรียญครับ หรือประมาณเกือบเกือบหมื่นนะประมาณเจ็ดแปดพันเนี่ยแหละ ล้างเนี่ยนะ ผมจำไม่ได้เป๊ะๆเท่าไหร่แต่ว่ารู้ก็รู้ว่าแพงอยู่ครับเพราะว่ามันต้องล้างแล้วก็เป่าแห้งแล้วก็ล็อกรหัสด้วย เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่เอาเอกสารไปให้ที่รับโหลดจบ โอเคครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ